พาคุณผู้ชมไปสำรวจกันหน่อยกับตลาดศัลยกรรมและความงามที่ยังคงเติบโตได้ดี และโตต่อเนื่องด้วยสำหรับในประเทศไทยนะคะมูลค่าตลาดรวมขณะนี้หลัก เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาททีเดียว ซึ่งในฝากฝั่งของ klinique นะคะซึ่งเป็นคลินิกเวชกรรมล่าสุดได้เปิดเผยเทรนด์ความงามที่น่าจับตามองทีเดียวสำหรับในบ้านเรานะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเราให้นิยามกับความงามในแบบที่เราอยากจะเป็นหลักๆแล้ว สาม อย่างนะคะเราอยากจะงดงามแบบสุขภาพดีเราอยากจะสวยติดแกลมด้วยแล้วเราก็อยากจะสวยในแบบของตัวเอง
อืม ค่ะ อา
ซึ่งในมุมของความสวยแบบติดแกลมเนี่ยโอ้โหเราผงาดขึ้นมาอันดับที่หนึ่งเลยนะคะที่เลือกใช้คำตอบนี้มากที่สุดในอันดับที่สองนั่นเองค่ะไปดูกันหน่อยค่ะทฤษฎีเรื่องของความงามในขณะนี้คนไทยให้ความสำคัญกับอะไรนะคะนายแพทย์อภิรุตทองวัดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเดอะ klinique คลินิกเวชกรรมจำกัดมหาชน บอกว่าปัจจุบันตลาดศัลยกรรมความงามของประเทศไทยยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่ามูลค่าตลาดรวมจะสูงถึง เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท เติบโตร้อยละ สองจุดแปด จากปีก่อนหน้า ซึ่งก็สะท้อนว่าธุรกิจศัลยกรรมและเสริมความงามยังคงเติบโตอย่างดีประกอบกับพฤติกรรมของผู้บริโภคได้เปลี่ยนไปจากการแสวงหาผลลัพธ์ที่รวดเร็วมาเป็นการมองหาผลลัพธ์จากความงามที่ยั่งยืนและก็ใส่ใจสุขภาพของตัวเองในระยะยาวค่ะ
ปัจจุบันผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการประเมินคลินิกก่อนการรับบริการอย่างรอบด้าน ทั้งในแง่ความปลอดภัยของบริการ ความเชี่ยวชาญของแพทย์ อุปกรณ์ที่ทันสมัยและความรู้สึกเชื่อมั่นในแบรนด์ ซึ่งทั้งหมดบอกว่ามีผลต่อความจงรักภักดีของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์นะคะ ซึ่ง The Klinique ก็ให้ความสำคัญและก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ค่ะ จากผลสำรวจของ Euromonitor ในปี สองพันยี่สิบสอง พบว่าสามอันดับนิยามความงามของไทยก็คือ อันดับหนึ่ง สวยแบบมีสุขภาพดีนะคะ อันดับสอง ต้องสวยติดแกลม คือสวยหรูดูแพง และอันดับสาม เป็นสวยในแบบที่ตัวเองอย่างดีที่สุด ก็คือความเป็นตัวของตัวเองอะว่าฉันมั่นอกมั่นใจในความเป็นแบบนี้นะ ซึ่งนายแพทย์อภิรุตบอกนะคะว่าสิ่งที่เป็นน่าสังเกตคือเมื่อเทียบกับทั่วโลก หรือแม้กระทั่งประเทศในทวีปเอเชียด้วยกัน อย่างญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน อินโดนีเซีย อินเดียนะ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวจากการสำรวจที่ให้ความสำคัญกับนิยามความงามแบบสวยติดแกลมมากเป็นอันดับสองนะคะ ขณะที่ประเทศอื่นไม่ได้นิยามความงามแบบสวยติดแกลมมากขนาดนั้น ก็เลยบ่งบอกว่าคนไทยมีความต้องการในการดูแลตัวเองที่มีลักษณะเฉพาะนั่นเองค่ะ
อืม
สวยติดแกลมนะคะ
ค่ะหมายถึงว่าสวยแล้วต้องโชว์ในสื่อสังคมออนไลน์หรือเปล่านะอันนี้
เออ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เออหลายคนบอกว่าคนไทยก็ติดแกลมเยอะมากขึ้นอืม
ค่ะ ค่ะ ออกมาแบบนี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ